ครับ ครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม พาย่างเบิ่งยางครับผม <coughs> ปาด ย่อยดีครับผม เดินดูยางครับผม นำกัน ว่าออกดีไหมนะครับเนาะ อันนี้เป็นยางมีดสองครับผมนี่ <laughs> ต้นออกต้นบอแล้วครับผม <coughs> นี่ต้นออกก็ออกอยู่ครับผมนี่ ยังย้อยอยู่เลยครับผม ก็มีหลายต้นอยู่ครับผม จุดเด่นของสวน คือต้นพุ้นนะครับผม ขาวๆ ครับผม ยัดแล้วนะครับนะ สองรอบครับผมนะ เทยัดแล้วสองรอบครับผม ยางสองมีดสวดโป๊ะครับผม หาใช้ได้นะครับเนาะ <coughs> เบิ่งครับผมนี่ นี่ครับผม ยางสองมีด ป๊าดโถ สวดโป๊ะครับผม พุ้นนะ ยังย่อยอยู่เด้อครับเด้อ พุ้นนะ อื้อหือ คักๆ ครับผม จังซี่ ยางออกดีมากครับผม <coughs> พาเดินดูครับผม ได้ประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วครับผม ที่ว่าเรากรีดมา โอ้ ต้นนี้ก็เด็ดคือกันครับผมนี่ เอาครับผม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม